อีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ครับคุณผู้ชมที่ต้องทำอะไรสักอย่างสำหรับยอดขายแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนิสสันเองก็คงจะลำบากในปีนี้เหมือนกันครับสำหรับนิสสันนาวาร่าครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเนี่ยนิสสันนาวาร่าเนี่ยเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ทำการตลาดในประเทศไทยบ้านเรามาอย่างยาวนาน จนไม่รู้จะนานยังไงแล้วฮะคุณผู้ชม และโฉมปัจจุบันครับมันก็คือนิสสันนาวาร่าตัวที่ Minor Change นั่นเองครับคุณผู้ชม การ Minor Change ในครั้งนี้ครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกระจังหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่งหน้าทาปากคือทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพราะว่าโฉมก่อนหน้านี้ครับมีการลากขายมาเกือบ สิบ ปีนั่นเองครับคุณผู้ชม Minor Change ตัวนี้ครับก็คือกระจังหน้าใหญ่ตัวนี้ฮะคุณผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับและในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับอาจจะเป็น หนึ่ง ปีครับที่ทางนิสสันเนี่ยต้องเค้นยอดของนาวาร่าออกมาให้ได้ครับคุณผู้ชม แต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ครับมันคือ All New Nissan Navara นั่นเองครับคุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นครับคือ render จาก drive dot com นั่นเองครับต้องบอกว่าเจ้านี้เนี่ยก็เป็นสื่อยานยนต์รายใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นภาพ render อย่างที่ยังไม่เป็นทางการนะครับแต่ว่าคาดการณ์ว่าตัวเนี้ยหน้าใหม่ของ Navara หรือว่าตัว All New ของ Navara ตัวนี้ครับหน้าตาจะไม่หนีห่างจากนี้ไปมากมายนักนั่นเองครับและในตัว All New ตัวนี้ครับคาดการณ์ว่าจะมีการทำการตลาดในประเทศไทยเนี่ยน่าจะปีหน้านะครับก็คือ สองพันยี่สิบสี่ ครับจะมีการเปิดตัวที่ประเทศออสเตรเลียก่อนในช่วงกลางปีและปลายปีครับก่อนงานมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ของบ้านเราปีหน้าครับเราก็อาจจะได้เห็น All New Nissan Navara นั่นเองครับถึงจะเปิดตัวปีหน้านะฮะคุณผู้ชมเราก็ต้องอาจจะดูนิสสันนาวาร่าในปีนี้นะครับว่านาวาร่าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในปีนี้นะครับเพราะถ้าหากว่าลากขายอีกทั้งปีเนี่ยยอดขายก็ยังจะเป็นอย่างนี้แล้วฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ดีดสูงขึ้นหรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำครับในปีนี้ครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสื่อยานยนต์ของหลายๆที่นะครับก็คาดการณ์ว่านิสสันนาวาร่าในประเทศไทยปีนี้ครับอาจจะมีการใส่เครื่องยนต์ e-Power เข้ามาเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าครับก่อนที่จะมีการ All New ครั้งใหญ่ในปีหน้านั่นเองครับถามหาถึงความเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมผมคาดว่าก็น่าจะนะมีมูลว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้เนี่ยนิสสันเองจะเล่นไม้นี้ก็คือเร่งยอดขายรุ่นต่างๆด้วยการใส่เครื่องยนต์ e-Power เข้าไปไม่ว่าจะเป็นนิสสันนาวาร่าเองครับหรืออาจจะเป็นนิสสันอัลเมร่าใหม่ครับแต่นิสสันอัลเมร่าใหม่เนี่ยต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับความเป็นไปได้เนี่ยเพราะว่าปีนี้ครับนิสสันอัลเมร่าเนี่ยจะเป็นตัว Minor Change ใช่ไหมครับที่จะเปิดตัวมีนานี้แล้วก็ปีหน้าครับเขาอาจจะเร่งยอดขายด้วยการใส่เครื่องยนต์ e-Power อาจจะเป็นบล็อกต่อๆกันคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ใส่มาทีเดียวไม้เดียวตุ้มตามขนาดนั้นครับเพราะแค่เครื่องยนต์ปกติเนี่ยโฉมใหม่ก็น่าจะขายไม่ทันแล้วฮะอาจจะผลิตไม่ทันเพราะว่าสภาพคล่องทางการผลิตรถตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้โฟลว์มากนะครับเรื่องปัญหาเซมิคอนดักเตอร์เองหรือว่าชิ้นส่วนอะไหล่ยนต์ที่ยังขาดตลาดอยู่ตอนนี้ครับ การใส่ไม้เด็ดออกมาพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนั่นเองครับ แล้วก็นิสสันนาวาร่าในโฉมปัจจุบันคุณผู้ชม ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลง All New ในปีหน้าตามการคาดการณ์นะฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมซื้อนาวาร่าในตอนนี้เนี่ยถ้ารถไม่มีสต็อกนะครับ ขั้นต่ำคุณผู้ชมต้องรอประมาณ หนึ่ง เดือน ใช่ ประมาณ หนึ่ง เดือนเลยฮะ รถรุ่นเก่าเนี่ยแหละ แต่ว่ารอ หนึ่ง เดือนเพราะว่ามันไม่มีชิ้นส่วนจริงๆฮะ ถ้าสถานการณ์ชิ้นส่วนของนาวาร่ายังเป็นอย่างนี้ครับ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของนาวาร่าเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติมัน flow ขึ้น สถานการณ์เรื่องอะไหล่มันดีขึ้น ก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องเครื่องยนต์ ถึงถ้าไม่ใส่ e-Power เข้ามาในนาวาร่าจริงๆเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง tune up หรือว่าเพิ่มรุ่นเสริมอย่าง Black Edition สอง อะไรก็ว่ากันไปครับ ตามสไตล์นิสสัน ติดสติกเกอร์อะไรเข้าไปก็เพิ่มเงินประมาณนั้นฮะคุณผู้ชม และปีหน้าครับอาจจะได้เห็นจริงๆสำหรับ All New Nissan Navara ในปี สองพันยี่สิบสี่ หรืออย่างช้าเลยอาจจะปี สองพันยี่สิบห้า เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าบางข่าวเนี่ยเขาก็แจ้งว่าถึงจะเปิดตัว All New Nissan Navara เนี่ยมันก็อาจจะต้องดูแผนการผลิตก่อน จะเริ่มผลิตไทยในปี สองสี่ ก็คือปีหน้า แต่เปิดตัวจริงๆเนี่ยอาจจะปลายปีเลย หรือว่าอาจจะช่วงต้นปีของ สองห้า ไปเลยก็เป็นได้นะครับ มีมูลทั้งหมดเลยสำหรับ Navara ใหม่ครับ